สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับสีนนบ้านนาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ หรือว่าสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาก็สวัสดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สีนนบ้านนากะสิเฮ็ดคลิปต่อกับมันมื้อเฮาเตรียมเครื่องเด้พี่น้อง ว่าสิเอาเครื่องอิหยังไปฝากพ่อพราหมณ์พี่น้อง ยายเงิงหั้นนะพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นอีหยัง แต่ว่าทางในคือพี่น้องก็คือสิฮู้แล้วแหละ แต่เพิ่นยังบ่ฮู้จักพี่น้อง เฮาสิหิ้วไปจังซี่แหละพี่น้อง เป็นแบบในแบบว่าให้เพิ่นเห็นก็เป็นแนวเก็ตคือเพิ่นว่านะ เฮาก็สิหิ้วไป คันสิให้แบบว่า
คือในตะเวน
คันบ่ให้แบบ คันสิเดไปให้มันจะไปเอาแบบว่าใส่ถุงยางหิ้วไปคือในตะเวนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปเพิ่นแกะเบิ่งหั้นนะพี่น้อง
ของฝากบ่
ขอของฝาก ก็ก่อนอื่นเฮาก็เบิ่งแล้วก่อนพี่น้อง เฮาบ่ได้เบิ่งแล้วแต่เหิงแล้ว เอานี่ไว้ก่อน นี่
เจ็บห้อง
แล้วกากกีกกากกีกพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาฮอดพี่น้อง แดดมื้อนี้คนคือสิบ่ตกดอก ตัวนี้ได้ห้องนี่นะ ตัวนี้มีห้องปะเหลอ ตัวนี้ห้อง
ตัวนี้ตัวลูกมีห้องไหน
สรุปแล้วจากทางใดไปทางหน้าทางหลังพี่น้อง คอ เบิ่งคอปินทางใดก็ได้ เดี๋ยวเอาอันโตปินไปทางพุ่น หน้าปินมาทางนี้
เฮ็ดอะไรก็ได้เนาะ
เฮ็ดอะไรก็ได้พี่น้องเอ้ย แล้วสองโต ป้อนอยู่คู่มื้อบ่
ตอนนี้ก็เอาซี้นหมูป้อน
ซี้นหมู
เอาซี้นหมูป้อน
โอ้ ต้องเอาซี้นหมูป้อน
บ่อิ่มก็ฮ้องพี่น้อง
ซี้นหมูป้อนพี่น้องเอ้ยนี่นะ
กินแจ่ว
อยู่เฮือนหมอบ้านนอกพี่น้อง เพิ่นเป็นมือกลองให้เฮามื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ขึ้นมาแล้วก็สิไปแล้ว บ่าวนันบ่อยู่พี่น้อง บ่าวนันบ่อยู่ ไปสอง แต่ก็เฮาไปสามมื้อก่อน อันนี้เป็นเทื่อแรกไปเฮือนยายเงิงพี่น้อง มื้อแรกของมื้อที่สอง มื้อนี้บ่าวนันกลับบ้านหาแม่เฒ่าเพิ่นเจ็บมีอาการคอเพิ่นว่า เจ็บเป็นคอแล้วก็สิไปหาเพิ่นนั่นแหละพี่น้อง ไปอันนั้นลงไปหาอันสาวสุยยายเงิงพี่น้อง จะไปฝากเพิ่นนั่นแหละ ไปเล่นตารางเฮือนเพิ่น บรรยากาศดีๆพี่น้อง ไปเห็นมื้อแรกมื้อที่สองนี่กะ เพิ่นสิอยู่หรือบ่อยู่พี่น้อง ถ้าไปเบิ่งนำกันเพิ่นแหละ แต่ว่าเฮาก็แบบบ่ได้นัดได้พี่น้อง แบบไปแบบบุกไปเลยพี่น้อง ลอยไปเลย ลอยมาเลย บ่ได้บอกเลยนะ คันบ่มาอยู่ก็ถือว่าแห้วพี่น้อง เอาเพิ่นอยู่กะเห็นพี่น้อง คันบ่เห็นอยู่แล้วกะแห้วแล้วมื้อนี้นะ เพิ่นก็ยังหลายเนาะ
หลายอยู่
ส้มสวนพี่น้อง ส้ม ฮอดเครื่องทางแล้วพี่น้อง สิเข้าไปเฮือนสาวสุยพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เลี้ยงงัวอันผู้เดียวพี่น้อง โอ้ ทางเข้าบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทางเข้าเฮือนสาวสุยพี่น้อง <coughs> เทื่อที่สองแล้วได้มื้อนี้พี่น้อง เทื่อทำอิดมากับบ่าวนันพร้อม อันนี้บ่าวนันบ่มา เฮากะมาอันกับหมอบ้านนอกกับเด็กๆพี่น้อง พี่คำ พี่คำมาเพิ่นอยู่อยู่บ่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่ซ้ำ เพิ่นปิดประตูฮั้วอยู่พี่น้องเอ้ย ไข่โหก่อนพี่น้อง เออ ป่าลุง ไข่หัวเข้าไปก่อนพี่น้องเพิ่นอัดยันหัวเพิ่นยันงัวเพิ่นออกพี่น้อง เอาสิขี่รถเข้าไปจอดทางในเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อัดเลยยันโง่เพิ่นออก จอดซะก่อนพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง เราอยู่บ่พี่น้องแม่ ย่างเทิงๆพี่น้องยายเงิงอยู่เทิงๆพี่น้องเขาก็มาฮอดเขาก็มาฮอด เขาก็มาฮอด เขาหิวทงต้องตกตั้งแตกเข้าในแล้วพี่น้อง นี่เราอยู่นี่พออยู่ในนี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พอมาได้ใช่พอ
มาเดี๋ยวทั้งหมดของเขา
เห็นหัวน้องเขาเจ้าน่ะบ่
ไก่
โอ้
ก็นางไก่
เกือบเฮีย ปลายางเขาห่มพี่น้องคนนะ
เกือบเฮีย สบายดีครับคุณป้าคุณลุง
เฮาจื้ออยู่ได้พี่น้องอันนี้นะเฮาเห็นอยู่ในคลิปอันได้เงิงพี่น้อง2-3คลิปแล้วเห็นนี่พี่น้องผู้บ่าวน้อยหน้าตาดีผู้ดีนะพี่น้อง เฮาจื้อได้พี่น้องมาเห็นแล้วเพิ่นมาเฮ็ดหัวพี่น้องนี่นะตาเพิ่นดีเลยพี่น้อง
มาเฮ็ดหัวซอยอ้ายมื้อนี้นะ
หล่อดีได้ประเทศมาเห็นเลยเนาะ
พี่น้อง
แล้วจะเฮ็ดหัวนะ
แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้คุณป้าคุณลุงเอ้ยเกิบเฮีย
เกือบเฮียใช่อีกแล้ว
แล้วเนาะ
เนาะเกือบเป็นเฮียพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นอยู่ดอกว่ากองสีเขียวนี่สิเป็นอิหยังพี่น้องอยู่ทางในนี่พี่น้อง
มาให้มันมืด
เฮาสิเอาให้พ่อพามได้อันกองนี่นะพี่น้อง คนลงลายแต่เขาใส่แต่พ่อพามกองนี่พี่น้องจักก็สิเป็นอิหยังแล้วแต่ว่า ทางนอกนี่เป็นแบบแนวเกตนะพี่น้อง เม็ดทานตะวันพี่น้อง อ้าวจะให้พอเพราะ ติดไว้ข้างในได้ให้เจ้าแก้เบิ่งข้างในอีกได้ เฮ็ดแบบให้รุ่นให้หยังอีกได้พี่น้อง
มีรุ่นเนาะ สิเป็นหยังกัด
สิเป็นหยังเมื่อเขาสิแก้เพราะ
พี่น้อง
เฮาติดพี่น้องเฮาติดนั่นสิ้นแหน่แล้วสิแกะนี่บ่เสียหายพี่น้องเนาะคันว่าแกะนี่คือม้างอะนะ
มันแม่น
เออ รุ่นเบิ่งพี่น้องรุ่นเบิ่ง
รอส้มพี่น้อง
ก็สมแหน่ใช่ไหมเนาะ
คักมันเสียเบาๆอยู่
บ่นักพี่น้องแต่ว่ามันสิเป็นอีหยังพี่น้องก็ถาเบิ่ง โอ้ เฮ็ดเองพี่น้อง ในรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
ยกเอาก่อน นั่นเด้พี่น้องเป็นไม้กโลเคเล
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
โอ้
โตพอว่าอยากได้พี่น้องเครื่องจักตอกพี่น้องเอ้ย
แนว จักตอกพี่น้องเอ้ย
แนวจักตอก
เออ
แนวจักตอก
เออแนวจักตอก
แม่แนวจักตอกพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้องเอ้ย
เขาเห็น บานเพิ่นอันนั้นเป็นมือหนึ่งเลยนะพี่น้องเอ้ย
เออ
มือหนึ่งตับๆรถตัวนี้พี่น้อง
สีนนบ้านหน้าเพิ่นได้เอาแนวจักตอกมาให้เนาะพี่น้อง
แนวจักตอกมาให้พี่น้องพอดีนะ
เออ
มันสีไว้ก็กันได้เฮาใส่ตัวนี้เนาะ
โอ
ครับปรับแล้
้
แต่ก็เลยเนาะ
วว่าเนี่ย
ยังบ่ได้ปรับตัวปรับมันอยู่ในผืนไม่ได้ตัวเขาปรับมันห่างมันทีนะ
อื
เออ
อยากได้มันนาเลยมัน
ม
อยากให้มันนามันบางเขาปรับอันนี้นะเนาะ เขายังบ่ได้ปรับอันนี้บัด
เออ
เขาลองเฮ็ดเบิ่งพุ่นแหละ
เออบัดลองเฮ็ดลองจักกันก่อนเนาะจังเบิ่ง
ลองเฮ็ดว่า มันห่างมันแหลบมันนานะครับเขาก็ลองเบิ่ง
เสียงต่ำก็หมายกันเนาะ
อ่ะขอขอบใจอัน
เออ
บ่าวซีนนท์เพิ่นเนาะ
เครื่องจะตอกมาให้เอง
เออได้เครื่องจักตอกมาต้อนพ่อพามและแม่ยายเงิงเนาะ
จักตอกไปหน่อย
<laughs> เออ
แต่เพิ่นจักตอกไปเนาะมันจอกสีม่วนนะพี่น้อง
ขอเชิญ FC ทุกๆคนเนาะมาติดตามช่องอัน
เออมีได้ดีปรับหรือเนาะ
ซีนนท์บ้านหน้าเฮาเด้อ
มันแบบมันกดไว้นะมันกดแบบตัวใหม่เฮาอยู่เด้
ให้มันผ่านไวๆเนาะพี่น้อง
มันสิแบบเฮาก็จับอยู่ดอกหน่อยนึงแต่มันก็สิ
อันยายเงิงนี่อยากกินปลาได้ยายเงิงนี่
มีรอยซ้อพี่น้องไอ้นี่นะ
<laughs>
แบกเขาเลยเลยเนาะ
ขอเชิญ FC ทุกคนเนาะเขามาซองเบิ่งแน่
แดก กับทั้งนี้ ฝากได้พี่น้องมาซองมาเบิ่งได้พี่น้องเอ้ย
คักของเพิ่นเอามาให้คักเลยว่าเอง
ซอง โอ้
ไม่ดูได้เบิ่งเนาะ
โอ้จะมาขักแต่อันนี้เนาะ
เออมาดู อืม
ไม่ดูแต่
จักต่อวัดเขาอันนี้นะ
คันนี้ขาทางได้ป่ะเนี่ย
แม่น เนี่ยก็ทั้งพุ่น
ทางฟรีป่ะ
แง่ทั้งนั้นแง่ทั้งนั้น
มันไวได้บ่นี่
เออเออ
ต่อกับบ่ได้เป็นคนบ่ได้เฮาเอาใส่อันนี้นะ
อืม
คันเอาผ้าจากเป็นคนมันก็สาบมันไวพอได้ตัวนี้นะ ไม่ซองซีพี่น้อง <laughs> ไม่ดูไม่ซองซี
เกตก็มองเนาะ กูเบิ่งบ่โทษแล้วนี่เนาะ
ได้หลายปีได้ใส่หลายปีได้
มันบ่เข้าได้ครับพ้นบ่
เฮาเปลี่ยนตัวนี้เพราะคันบ่เข้านะเปลี่ยนใบอันนี้เฮาเอาน็อตสองตัวนี่ออกแล้วเฮาก็เอาใบคัตเตอร์มาแทงเขาแล้วตัวเก่ามันก็สิออกไปแล้วก็จังหันกดเมียนให้เขา
เออ เออ
ใบคัตเตอร์เขานะเขาก็ยัดเข้าไป
ข้ามกับมวน
โอ้เผื่อมันสิเปลี่ยนเนาะเผื่อจะได้เปลี่ยน
เฮิงเติบอยู่นะเฮาคิดว่า
อืม
บรรยากาศดีพี่น้องอยู่ในห่มตารางเฮือนเพิ่นนี่เย็นๆได้
เย็นแล้วพี่น้องเลย
จลัดจลัด
ทางหลังพี่น้อง เฮาอยู่กับหลายคนอยู่ได้พี่น้องมื้อนี้นะ
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย
คุณปัง
สบายดีป้าลุง
นั่นรอบที่หนึ่งรอบที่สองพี่น้องเฮาก็มาสนนี่พี่น้องมันอยู่หลายสนหลายบอน
นางคนละแจพี่น้องเอ้ย
นั่งคนละแจละหม่อง
เขาเพิ่นว่าบ่ให้ชุมชนกันเด้เนาะ
ละบอน <laughs> อยู่เสียงห่างเพราะเป็นแมตสองแมตเนาะ
ย่านโรคไวรัสเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้นั่งห่างๆกัน
เมื่อนี้หนุ่มน้อยนะไซก็ขึ้นมาพี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำเอื้อยเมื่อกี้ตำมาม่าแต่ว่าสีถิ่มมันไหวพี่น้องจักเรื่องอะไรนี่มากับนางซี
เพิ่นมาผู้เดียวเพิ่นนะ เขาเห็นอยู่ในคลิปพี่น้องคลิปยายเงิงก็เห็นเพิ่นสองสามคลิปแล้วพี่น้องผู้บ่าวเขามาพ่อผมแล้วก็จื้อแล้วแหละพี่น้อง
เออ
ผู้บ่าวน้อยหน้าตาดีนี่พี่น้องเอ้ย
นะหักอยู่ได้เป็นตาแพ้
เว้าก็ เรียนไรอีกได้เว้าก็ได้
แบบ
บ้าน
เพิ่นบอกแบบเป็นสางสีสันเนาะเป็นตาแพง
นั่นบอกเคยว่าบ้านนั้น แม่เนาะเป็นตะเบิงได้เพิ่นเว้า
แต่ตอนนี้เพิ่นยังนำหาอัน
ตลก
เสียว่าซั่น
โอ้เสียบ่
แม่นบอกของเจ้า
แม่นแม่นคักปัญญังเลย
บ่แม่นใช่อยู่ตีนปะคูน
แล้วยังบ่เห็นบ่
เยอะๆมาเลยนะ
เออแม่น
เออ
แม่นนะ
อืม
โอ้ยมันใส่เกลือเข้าไปเห็นหรือเปล่า
พี่บอกป้าไปหันมาบ่เห็น
เออเลยป้าไม่นบ่เห็นเกิบ
เกือบเสีย
ว่าเอาสอนนี่
สิซื้อพี่น้องเอ้ย
ตอนแนวจักต่อ
หลอกตาซื่อ
เออ
ต้องคือ
เกือบเสียทั้งไหนๆคุณ
ซีพันมาบ่
เห็นป่ะท่านนี่นะเกือบเสีย
เกือบเสียบ่ เกือบหมอกล้องเสีย
มีนักกดเด้เขาจักผมมีนักกด
ไปปากถือเกือบ
แม่นว่า
ไปดีพี่น้อง
แม่นว่าเกิดแม่นว่า
พาไปส่งลานนาเต้พี่น้องเลย
อืม
อาเต้ให้อยากเมื่อละพาเมื่อ
เพิ่นมาเล่นนั่นนี่บ่ตะกี้น่ะ
มาลินอยู่นี่
เออ
อยากเมื่อ
อยากไม่เอาไงนี่
เมื่อส่ง
จักโลอะเตเนาะ
30กว่าแล้ว
30 30กว่าโลพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้องบ่ขึ้นดอกเนาะ
ยกขึ้นเท่านะ
หัวหานสอบหนึงก็ยัง30โลนะ30กว่าโล
ยกนะเบาๆเลย
โอ้เบาๆนึง
ได้นะ
เว้าอันนั้นว่าเพิ่นกำลังเพิ่นยังดีพี่น้อง
คันใดข่อยยังบ่ได้
กำลังเพิ่นยังดีแต่เพิ่นอันนั้น
ผู้บ่แห้งมันย่อกับบ่ขึ้นคือเฮานี่
เนาะ
โอ้ยมันสุกแดก
เอาลงคันใดบ่ได้ได้นี่
แม่น
มันดึง
มันละกันแล้ว
มันดึงลง
ตัวเขาอย่างนี้วะ
เออเฮาสอดเขานั่นนี่แหละเออแล้วเขาดึงทางปลายมันออกพี่มันก็
เออฮอดบ้านนะฮอดพันแล้วจ้ะ ได้
น้ำมันก็คอยขึ้นไป
ได้ซ่าก็แค่ได้มันขึ้นขึ้นมือก็โอเค
คน
อืมคือบ้าเตะไปแล้ว
เตะห้าเมื่อกี้
เออ
ได้นี่เด้แต่ก็มาท่านนะเต้เลย
ให้มันย่างฝลาดใช้หยาเนี่ย
มันหายจากเมื่อ
อ่า
เมื่อน้าแม่เมื่ออยู่ พาอย่าง
จนตะกี้มันนั่งมันนอน
กี่นั่ง
แค่นี้บ่
โอ้ยมาแต่
เมื่อยมันแอบ
น
เออ
เขาเห็นในคลิป
ำมาน่ะค่ำบ่จังเมื่อน่ะเจ้าน่ะ
ว่าเลยเป็นตาม
ประมาณ3 โมง
ทำโมงละเมื่อบ่
เมื่อเลี้ยงงัว
น่ะได้งัวลาย
เออเป็นงูบ่
งัว20 ตัว
โอ้ย
มาหลาย
คือมันลายแท้บัด
เนาะเออ
บ่แม่นของเฮานำเนาะ
ก็มาฝากน
แต่โอเคโตก็หลายแล้วเป็นเศร้าเนาะบ่
ไปใส่กันอย่างนี้นะ
แม่นแล้วหญ้าเนาะทำสิเกี่ยงไว้แล้วหญ้า
งัวภายในหำ
ำเนี่ยนะจักตอกอันนี้ของเขานะครับมาหน่อยใส่
สายสอง
ของเขานะครับมาหน่อยใส่จะเห็น
จักคือเขาชื่อว่าใส่
เขาเห็นแต่กี้รุ่นแต่กี้นะมันสิบ่เหลือบนะจะแบบใดเขาเห็นแบบใด
ตัวนี้นำข่าวสอน
รุ่นแต่ก่อนสิบ่มีแบบกดตัวนี้
อันนั้นแนวอัน
เออบ่มีอ่ะ
เนี่ยจักตอกอ่ะหักมือคม
เออมันบ่มีตัวใหม่นะนี่รุ่นแต่ก่อน
มันบ่มีต้นนี้ใช่ไหม
เออบ่มีตัวนี้
อันนี้มันมีโซ่เนาะ
เออมันเป็นเฮ็ดออกมาเป็นลองกันกับรุ่นใหม่นะเราเนาะ
อันนี้จับอยู่ทีนี้นะ
อันนี้ซื่อ
แต่ว่าอันภาพซ้อนมันจักตอกมันพันเบิดคม
มันคมไว้
เออ
เจ้าบ่
มีแต่จับธรรมดาหั่นเนาะ
แต่แล้วบ่เฮ็ดแต่ว่าขาดปูดขาดปูดบ่จักเฮ็ดบ่เป็น
เออ
เฮาเฮ็ดยังบ่เป็นนะครับก็เลย
แต่เฮาก็เอาผ้าจักบ่ได้ได้เฮาบ่เป็นได้นะจักตอกไปแต่เอาอันนี้เฮ็ดได้
ง่ายเมที่สิง่ายเนาะ
มันบ่ค่อยเสีย
เออพวกเดียวจะว่าสุกแบบนี้แบบนี้
อันนั้นขอเดียวนะมันสิง่ายนะมันน้อยมันสั่นเด้
มันน้อย
นี่คืออาวุธปืนสั่นพี่น้อง
แม่นเฮ็ดกรรมอยู่
ไปนำทางมีคนยาก
กรรม
ถ้าสีอันเล็กคักแน่เนาะ
แต่ดาบบ่
เน็บใส่แอลแหละอัน
สิล่าแล้วบ่
เออ
ฝากนะ
น้องอย่าลืมเขากดติดตามช่องอัน สีนนบันหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพี่น้องเดี๋ยวจะซื้อกับชีแซ่เพิ่นอยู่เพิ่นพี่น้องเขาไปเบิ่งกับกดติดตามให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ ลาบ่
เออ
มาพี่น้องกดเลยพี่น้องเด้อกดติดตามเลยพี่น้องให้ฝาก
ตามเพิ่นให้เพิ่นได้พันศัพท์เด้อพี่น้อง
อยู่คนละมุมพี่น้องอยู่คนละเตียงพี่น้องเอ้ย
เออ
พ่อกับแม่ทางนั้นเฮาอยู่พี่
คนละส่วนคนละส่วน
พี่น้องเอ้ยเขากดติดตามให้แน่อีก30กว่าคนดอก
30กว่าคนก็ฮอดพันพี่น้อง
30เนี่ย
ขอเป็นมือแรงได้บ่พี่น้องกดติดตามให้ซะเบิ่งฮอดพันคนซะเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
มาผากละเถื่อละที่กับบุขึ้นมาซะ
พี่น้อง
ฝากด้วยพี่น้องสบายดี
สบายดีครับคุณป้าคุณลุง
อืม